บันทึกไทยเบฟหน้านี้ น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ประเทศไหนถ้าประชาชนพลเมืองมีความสามัคคีกลมเกลียวกันดี มีระเบียบวินัย ประเทศนั้นก็จะเจริญและอยู่ในฐานะดี จึงเห็นได้ว่าความสามัคคีกลมเกลียวกันระหว่างคนในชาติ และความเข้าใจรักษาระเบียบวินัยเป็นปัจจัยสำคัญอันหนึ่งที่จะช่วยนำประเทศชาติสู่ความวัฒนาถาวร พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ที่พระราชทานในโอกาสสำคัญ นับเป็นความโชคดีของปวงชนชาวไทย ที่ได้เกิดใต้ร่มพระบารมี พระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นเสมือนศูนย์รวมจิตใจ เชื่อมความรักและความสามัคคีของคนในชาติ
เป็นความทุกข์ยิ่งใหญ่ไทยประเทศ ราชเวศร่ำไห้อาลัยหา แผ่นดินทองนองกล้ำด้วยน้ำตา ทะทรงลาล่วงลับไม่กลับคืน เหมือนร่มโพธิ์พ่อเอ่ยเคยแผ่ปก ผองพสกทั้งถิ่นไทยได้ร่มรื่น สิ้นแล้วโพธิ์ทองใหญ่ที่หยัดยืน สร้อยสะอื้นฝืนคงดำรงไป จะประพฤติตนดีเป็นศรีชาติ ขอเป็นข้ารองพระบาททุกสมัย ยึดแนวทางเอกองค์พระทรงชัย เปี่ยมด้วยใจเทิดบูชาไม่คลาคลาย ข้าพระพุทธเจ้า กลุ่มบริษัทไทยเบฟเวอเรจ จำกัด มหาชน